สวัสดีครับ พบกับผม WN BETA ทางช่อง YouTube Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เพื่อนๆทางบ้านมีคำถามถามมานะครับ ในกลุ่ม SolidWorks Thai Society นะครับ ว่าลักษณะงานแบบนี้มองแบบออก แต่ไม่รู้ว่าจะใช้คำสั่งไหนเขียนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะฮะ ทีนี้ทางผมเนี่ยได้เข้าไปเห็นในคอมเมนต์นะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาสาธิตวิธีการเขียนโมเดลตัวนี้แล้วกันนะครับ โมเดลที่ 1.2.1 นี้นะครับ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้โมเดลหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมขออธิบายนะครับ แล้วก็ขอเขียนเป็น step by step นะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เป็นพื้นฐานในการเขียนโมเดลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มตัวใหม่เลยแล้วกันนะครับ new นะครับ โมเดลตัวนี้นะครับให้เราสร้างสี่เหลี่ยม outlet ของโมเดลขึ้นมาก่อนนะครับ โมเดลตัวนี้มีความยาว 100 สูง 70 หนา 50 นะครับ เราเริ่มกันเลย ในที่นี้นะครับ ผมขอสร้างจาก front plane นะฮะ เลือกสี่เหลี่ยม สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ หลังจากนั้นแล้วให้ขนาดครับ ความยาวของชิ้นงานอยู่ที่ 100 นะครับ Depth ความหนาของชิ้นงานนะครับ อยู่ที่ 50 นะครับ เราให้ความหนาของชิ้นงานนะครับ อยู่ที่ 50 นะครับอ๋อขอโทษทีครับ ให้ความหนาของชิ้นงานนะครับ ความหนาชิ้นงานนะครับ เป็นให้ความสูงชิ้นงานเลยครับ อยู่ที่ 70 นะครับ 70 นะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มความหนาของชิ้นงานเป็น 50 กันนะครับ หลังจากนั้นออกจากโหมด Edit Sketch ครับ เราเลือก Extrude ในที่นี้ผมเลือกเป็น Mid Plane นะครับ ความหนาของชิ้นงานที่ 50 นะครับ เลือก 50 ครับ 50 นะครับ ติ๊กโอเคนะครับ <coughs> เสร็จแล้วเนี่ย เราจะตัดชิ้นงานนะครับ เราจะตัดเจ้าชิ้นงานตัวนี้ทีละฝั่งก่อนนะครับ เริ่มจากตัดจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ โอเค ให้เลือกที่ 29 นะครับ ดูค่าที่ 29.13 นะครับ ให้เลือก Top Plane นะครับ สร้างสเก็ตนะครับ แล้วเลือกที่ Center Line ครับ เพื่อสร้าง guideline ขึ้นมานะครับ บอกขนาดครับ ขนาดส่วนนี้นะครับ อยู่ที่ 29.13 นะครับ เราก็บอกขนาดไปนะครับ 29.13 Enter ครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ให้ออกจากคำสั่ง edit sketch ครับ หลังจากนั้นปรับโมเดลเป็น isometric ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสร้างเส้น guideline ในส่วนตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะเลือก plane ตัดได้นะครับ ต่อมาผมเลือกใช้ plane นะครับ เลือกสเก็ตนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้เข้าคำสั่ง center line นะครับ เลือกจากมุมนะครับ ลากลงมาก่อน เดี๋ยวค่อยให้ขนาดนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เรามาดูว่า ตัดขึ้นไปเนี่ย มุมเนี่ยมันอยู่ที่จากพื้นนะครับ จากขอบด้านล่างถึงมุมของเหลี่ยมตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 30 นะครับ เราก็ให้ขนาดครับ Smart Dimension เลือกที่มุมด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกที่จุดของมุมนะครับ อยู่ที่ 30 นะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วออกจาก Edit Sketch ครับ ให้เราเลือก ปรับภาพโมเดลไปที่ Isometric ครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะสร้าง plane อ้างอิงนะครับในการ Extrude Cut ให้เราเลือก สร้าง plane นะครับ plane แรกเนี่ย First Plane Reference นะครับ ให้เลือกที่เส้นนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ Second Reference เส้นอ้างอิงที่2นะครับ ให้เราเลือกเส้นนี้ นะครับ เราก็จะได้ plane ขึ้นมาแล้วนะครับ ติ๊กโอเค หลังจากนั้นนะครับให้เลือกที่ plane นี้นะครับ เพื่อที่จะสเก็ตนะครับ เลือกสเก็ตครับ แล้วเราก็เริ่มสเก็ตได้เลยครับ แบบนี้นะครับ จุดนี้นะครับคือจุดที่เราวัดขนาดนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้เราเผื่อไปอีกนะครับ เส้นตรงเผื่อไปออกไปอีกนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มจากฝั่งนี้เหมือนกัน นะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้เราเลือก เส้นนี้นะครับโดยการคลิกที่เส้นกด Ctrl ค้างไว้ครับ เพื่อให้เส้นนะครับ วิ่ง ขนานกันนะครับกับเส้นแรกนะครับ แล้วเรามาดูที่เส้นนี้นะครับ ให้จุดมุมนี้นะครับ ให้ มันจบกับ จุดมุมที่เราสร้าง center line ไว้นะครับ เช่นเคยครับเลือกที่มุมกด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็เลือกที่เส้น guideline ของเรา แล้วก็เลือก make นะครับ coordinate พอเสร็จแล้วฮะ ต่อมาเลือก extrude cut ครับ ให้เราเลือกตัดออกจากชิ้นงานไปเลย ทัวร์อไปเลยแล้วกันนะครับ กดติ๊กถูก ได้แล้วครับในส่วนแรกนะครับ ต่อมานะครับ เริ่มมุมที่2นะครับที่เราจะตัดมุมที่2ก็คือมุมนี้นะครับ มุมแรกเราได้แล้วนะครับ ต่อมามุมที่2นะครับ เช่นเคยครับ เลือกที่ Top Plane นะครับ เพื่อที่เราจะสร้างเส้น Center Line นะครับ เลือก Sketch ครับ เช่นเคยครับ สร้าง Center Line เพื่อสร้าง Guideline ให้มันนะครับ มุมนี้ไม่มีขนาดบอกนะครับ เราสามารถลากจากจุดกึ่งกลางของโมเดล แล้วก็มาจุดขอบได้เลยนะครับ ออกจาก Edit Sketch ครับ หลังจากนั้นปรับชิ้นงานไปเป็น Isometric ครับ สร้าง plane เช่นเคยครับ กดที่เส้น Center Line เส้นแรกนะครับ แล้วก็เส้น Center Line ที่ 2 เราก็จะได้ plane เหมือนกันกับมุมที่แล้วนะครับ กดโอเคนะครับ เราก็ได้ plane แล้วครับ หลังจากนั้นเรากดเพื่อที่จะ extrude cut ในส่วนนี้นะครับ เลือกที่ plane ที่ 2 Sketch นะครับ เราก็สร้างเส้น sketch ได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ กด Escape ออกไปนะครับ สังเกตได้ว่าเส้นเป็นเส้นสีดำคือเป็น fully defined แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราเลือกคำสั่ง extrude cut ครับ ทีนี้มันยังผิดอยู่นะครับ มันตัดผิดด้านอยู่ เราต้องตัดออกทางด้านนี้นะครับ เราเลือก flip นะครับ to all เลยนะครับ กดโอเค เห็นไหมครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ ในส่วนของโมเดลตามที่แสดง ทีนี้เรามาวัดกันครับว่าถูกต้องจริงหรือเปล่านะครับ ให้เข้าคำสั่ง measurement ครับเพื่อวัดนะครับ จากขอบด้านล่างถึงมุมนี้นะครับ อยู่ที่ 30 ถูกต้องไหมนะครับอยู่ที่ 30 ถูกต้องครับ ต่อมาเลือกที่ Top View ครับ ปรับคำสั่ง Top View นะครับ ด้านนี้ 29.13 ถูกต้องหรือไม่ ใช้ไม้ชวนวัดนะครับ จุดนี้นะครับถึงจุดนี้ 29.13 ถูกต้องครับ เท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถสร้างได้ตามรูปภาพตามที่เพื่อนๆขอมานะครับ โอเคครับ ขอจบไว้เท่านี้นะครับ หากใครชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ